วันนี้เรามากับ Honda City 1.0 Turbo RS เป็นรถไม่กี่คันที่มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้ว ที่แน่ๆถังหนึ่งน่าจะไปกับพัทยาสบายๆ เป็นเครื่อง 1,000 Turbo 3 สูบ Earth Dream Technology VTEC Turbo ขายดีมาก สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมอ๋อง CarOn วันนี้เรามากับอีกหนึ่ง Eco Car ตัวนี้เมื่อตอนปีที่แล้วขายดีมาก 2 ปีที่แล้วเปิดตัวใหม่ๆ ยอดขายถล่มทลายนะครับ Honda City 1.0 Turbo RS ตัวนี้มากับแรงม้าอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันไหมคำตอบอยู่ที่ใจท่านครับ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรที่แน่ๆถังหนึ่งน่าจะไปกับพัทยาสบายๆ ตัวนี้มากับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟนะครับเป็น LED ตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าคล้ายๆกับ Accord ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ Fog Lamp แล้วก็เป็นคลีบ อันนี้คลีบ หลอก อันนี้ Fog Lamp นะครับเหมือนก็ทำเป็นชุดขึ้นมาไม่ได้ในระบบของหลักอากาศพลศาสตร์ใดๆ แต่ด้านล่างอะใช่นะครับถัดมาตรงกลางนี่เลย เป็นช่องแนวหกเหลี่ยมรังผึ้งนะครับ พร้อมกับตัวสติกเกอร์หรือหล่อออกมาคล้ายๆกับตัวคาร์บอน Kevlar นะครับ ด้านบนก็จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้ง ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็พระโลโก้หรือแบชเป็น RS แล้วก็โลโก้ของ Honda เรามาดูในห้องเครื่องกันดีกว่า อย่างที่บอกครับมาเป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบ 3 สูบ เทอร์โบก็จะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็น Earth Dream Technology VTEC Turbo ABS ก็ 4 จุดเนี่ย หัวน็อตเม็ดอาร์ค marking ยังอยู่ครบ สียังสวยอยู่เลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็มากับยางโยโกฮาม่า Blue Earth ซีรีส์ยางก็คือ 185 55 16 ด้วยความว่าเป็น RS ก็เลยใส่ 16 โดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น Max 15ซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ อันนี้ก็ 185 ก็คือ 185มิลลิเมตรในเรื่องของหน้าสัมผัสยาง ความสูงเตี้ยลงมาหน่อยเหลือ 55 ถ้าเป็น 15 ก็จะเป็น 65 นะครับ ถ้าเป็นขอบ 15 ตัวนี้ก็จะเป็นยางซีรีส์65 อันนี้ถ้าจะใส่ 17 น่าจะเหลืออยู่ 45 แล้ว แต่ถามว่าใส่ได้ไหมได้ไม่ติด แต่ต้องใช้ 95 นะ 195 นะ เพราะว่าระวังติดซุ้มนะครับ แม็กก็จะเป็นลายแบบว่า two-tone หน้าเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ด้านขอบเป็นสีดำถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของสเกิร์ตนี่เลยนะครับ ก็เป็นชุดแต่งของ RS เลยอยู่แล้ว ตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้ ตัวนี้ที่จะเปิดประตูก็จะเป็นในเรื่องของ keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทั้งข้างคนขับและฝั่งคนขับ ตัวนี้กันชนด้านล่างก็จะมีสเกิร์ตลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตแล้วก็มีทับทิม ด้านบนทรงนี้ เหมือนรถยุโรปบางรุ่น แต่ไม่ต้องบอกเนอะเรารู้กันเนอะเป็น LED นะครับ แล้วก็มี wing หลังขึ้นมาดูสปอร์ตดูสวยนะครับ แล้วก็มีแบชคำว่า RS ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดฝากระโปรงท้ายก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดได้จากด้านในรีโมทและ ด้านฝากระโปรงท้ายเองก็มีนะครับ หัวน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบ สี marking พวกขอบยางยังมีอยู่นะครับ รุ่นท็อปหายากนะ นี่ตรงนี้จะมีพรมบางรุ่นไม่มีให้ บางรุ่นมีให้นะครับ ห้องสัมภาระด้านท้าย ตัวนี้มียางอะไหล่แม่แรงแล้วก็เครื่องมือให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะให้มาแค่นี้ แต่เนี้ย ก็มีไปซื้อถาดเสริมมาใส่ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่าว่า City RS กว้างไหม ไปเข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็ตัวเบาะของ Line RS ตรงนี้จะเป็นผ้า ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนหนังกลับ หรือถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่าหนัง Alcantara ข้อดีของ Alcantara คืออะไร ก็คือเวลานั่งลงไปแล้ว มันจะดูดตัวคล้ายๆเบาะผ้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนัง PVC ธรรมดา เย็บเดินด้ายแดงให้นะครับ เป็นรถไม่กี่คันที่มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้ว ความกว้าง ผมสูง 173ถึง174 คาดว่าไม่รอด <laughs> ถ้าขยับลงมาอย่างที่บอกตามสไตล์เวลาเรานั่งกันไกลๆก็ลงมานั่งหน่อยให้มันสบายๆได้อยู่นะ ก็โอเคแล้วก็เข่าก็เหลือเกือบคืบปิดมาปุ๊บวัสดุประตูแผงประตูเนี่ยก็จะเป็นด้านบนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของพลาสติกขึ้นรูปนะครับลงมาด้านล่างมาก็จะเป็นตรงเนี้ยที่จับเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็น soft touch แล้วนะครับแล้วก็เปิดกระจกไฟฟ้าด้านล่างเป็นที่ใส่แก้ว1ใบ อันนี้เป็นที่ใส่ของทั่วไปหรืออาจจะวางแก้วเยติก็ได้ถ้าลงมาด้านล่างตรงนี้ 180 วัตต์ 12 โวลต์ ก็คือ power outlet 2 ช่อง เป็น power outlet นะ ต้องไปหาที่เสียบก็คือที่แปลง อย่างเช่นจะแปลงเป็น USB จะแปลงเป็น USB-C ก็ได้นะครับ
แปรงฟันได้ไหม
แปรงฟันไม่ได้ครับ ถ้าแปรงฟันอาจจะร้อนปากครับกูต้องตามมึงให้ทันใช่ไหม <laughs> ถัดมาจากเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีในที่ใส่ ของนะครับใส่เอกสารแต่ตรงนี้ไม่มีนะ หลังคาก็จะเป็นหลังคาสีดำแล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกลางห้องโดยสารนะครับค่อนข้างโอเคนะแล้วก็มี child seat ด้วยก็คือถุงลมนิรภัยของเด็ก ตัวนี้เบาะแอร์แบ็กมีให้เสา C pillar มีแอร์แบ็กให้2ฝั่งนะครับ ที่เบาะเป็นม่านก็2ฝั่ง ด้านหน้าอีก 2 ฝั่งมีให้ก็คือเสา A ตัวคอนโซลหน้ากับพวงมาลัยเท่ากับแบ็ก8ใบเยอะนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ตัวนี้เป็น City ปี 2020.21 ที่ผมบอกไงว่ามันเป็นเบาะผ้ามันก็จะดูดๆหน่อย แล้วตรงแถวไหล่ๆตรงเนี้ยขึ้นไปอีกชิ้นนึงก็จะเป็น Alcantara ครับ มันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันกระชับ มันจะดูดครับ มันจะไม่ให้เราออกจากตัวหนีโค้ง เวลาเราเข้าโค้งแรงๆ มันจะไม่หลุดออกจากเบาะ เพราะเบาะตัวนี้มันมี support ด้วยตัวปีก คือตรงนี้มันเวลาเราขับรถแล้วเราเลี้ยวแรงๆเนี่ย มันจะไม่หลุดออกจากตัวเบาะ แต่ก็ต้องคาด belt ด้วยนะ belt ตัวนี้ไม่สามารถปรับระดับได้ เสียดายนิดนึงมันไม่มีตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ผมก็เลยแนะนำบอกว่ามันก็ได้แค่นี้นะครับ มาที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่า ก็จะเป็นในเรื่องกระจกมองข้างพับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้า ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ central lock แล้วก็ล็อกกระจกไว้ไม่ให้ใครกดเปิดกระจก ในเรื่องของกระจกไฟฟ้าเนี่ยเป็น One Touch Auto 1 บานก็คือ ลง auto ขึ้นออโต้คือถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้คุณผู้ชมดูต้องบอกก่อนบางรุ่นลงออโต้ ขึ้นเหรอไม่ออโต้กูต้องดึงค้างไว้มันขึ้นพอมาตรงนี้ก็จะมี Twitter ให้ด้วย มีแค่ Twitter นะครับ Facebook ก็ไปเล่นเอาเองในโทรศัพท์นะครับมึงจะเล่นทุกมุกไม่ได้ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของป้องกันล้อหลังสไลด์อยู่ด้านนี้นะครับช่องแอร์ก็จะมีในเรื่องขอบคิ้วสีเทาสีบรอนซ์เงินให้นะครับให้ดูแบบว่ามีความเป็นพรีเมียมนะพวงมาลัยตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่าเป็น multifunction และ Paddle Shift ไฟหน้าเนี่ยก็ยังเปิดปิดแบบปกติทั่วไปไม่ได้เป็นออโต้นะครับด้วยความว่าเป็น eco car แต่ตัวนี้ยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าให้ Cruise Control มาให้นะครับหรือความเร็วคงที่มาอยู่ที่ฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในการเรื่องระบบเสียงควบคุมเสียงนะครับโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง Paddle Shift นะครับแจ้งก่อนเลยว่าฝั่งขวามือบวกซ้ายมือลบถ้าเรามาด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทริปหรือนี่ก็แสดงผลทริปตรงนี้เพราะ2อันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบอนาล็อกหรือเป็นแบบเข็มอยู่นะครับด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของแจ้งไมล์ trip A Average trip B ลงมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของช่องแอร์ที่ ทรงก็จะแบบดูเท่ๆนะครับสอดรับกับจอ Infotainment ของ Honda City ด้านบนก็จะเป็น Emergency Light ถ้าลงมาด้านล่างก็เป็นจอขนาด 8 นิ้ว ตัวนี้นะครับรองรับ USB iPod Bluetooth นะครับโทรศัพท์แอปพลิเคชันก็เชื่อมกับ USB ก่อน จอเป็นทัชสกรีนให้อยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังก็มีให้เดี๋ยวเราลองมาลองฟังเสียงเล่นๆกันดีกว่า
บางจากกรีนไมล์สะสมง่ายแค่บอก
โอเคนะเสียงใช้ได้แน่นตึบนะชัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับก็เนี่ยหมุนแล้วมีออโต้ให้นะครับระบบเกียร์ก็จะเป็น P R N D S กล้องที่เขาให้มาแบบนิ่งๆไม่ได้ปรับองศาตามพวงมาลัยนะครับอันนี้แจ้งก่อน P R N D S พอกดเข้า S ปุ๊บถึงจะทำงานกับตัว shift lock นี้ได้ก็คือ paddle shift ตรงนี้นะครับลงมาด้านนี้ก็จะเป็นเบรกมือปกติทั่วไปมี auto start stop ให้ระบบ Econ ของ Honda ก็คือระบบประหยัดน้ำมันให้เขาเพราะว่าเวลาเรากด S เนี่ยมันจะดูขัดแย้งกันต้องกดออกเนี่ยกด S แล้วคราวนี้เราลากสนุกเลยขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะเป็นแบบใส่โทรศัพท์แต่ก็ ไม่ค่อยแนะนำถ้ายิ่งขับเร็วๆมันอาจจะบินออกมาได้นะครับแล้วก็จะมีช่อง USB ให้2ช่อง power outlet ให้อีก1ช่องตรงนี้ ถ้าเรามาก็เนี่ยช่องมันก็ช่องใส่เหรียญตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องวางแก้วแค่นี้ก็ที่วางของเล็กน้อยตรงนี้ก็จะใส่พวก book service หรือหนังสือคู่มือของ Honda ให้นะครับเบาะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับเนี่ยโอเคตรงนี้ก็จะมีในเรื่องกระจก นะครับส่องหน้าให้ไม่มีให้นะครับไม่มีไฟให้ทางนี้ก็เช่นกันแต่ก็มีกระจกนะแต่ว่าไม่มีไฟให้ไฟก็จะเปิดปิดจากข้างบน1อันนะครับแล้วก็ด้านนี้อีก1อันสี warm white ใช่ไหมไม่รบกวนสายตาไม่ปวดตามากแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยก็เป็นตัดแสง manual ครับตัดแสง manual อย่างที่บอกครับ CarOn เนี่ย มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 12 เดือนนะครับผม คิดซื้อคิดขายคิดถึง CarOn ช่องทางการติดต่อวางไว้เรียบร้อยแล้ว YouTube Facebook Line แอดเบอร์โทรและ ตัว QR code ของ Line แอดให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับ คุณตากล้อง น้องลี่ น้องพี น้องดา แล้วก็สี่สาวนะครับ ก็คือน้องทราย น้องขวัญ น้องแพรว และน้องกอย่าที่หาข้อมูลมาให้นะครับ ขอบคุณทีมงานจัดรถคุณภาพ พี่ดน พี่ตี พี่ออฟ พี่อาร์ม น้องทุ่ม น้องที และน้องมินด้วยนะครับ ที่มาช่วยดูแลจัดรถให้เรานะครับ วันนี้ผมอ๋อง CarOn ขออนุญาตไปทำคลิปต่อไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ยาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บริษัท CarOn นะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจมาร่วมงานกับเรานะคะ คิดว่าท่านมีความสามารถในการขายรักในงานบริการนะคะชอบในการขายนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์จากป้ายแดงนะคะ ที่ปรึกษาการขายไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 095-078-0798 นะคะ บอกเลยนะคะว่าการันตีรายได้มากกว่า 300,000 บาทแน่นอนนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดนะคะ ใครมีความสามารถเรียนเชิญเลยค่ะ มาร่วมงานด้วยกันค่ะ